ไข่ตุ๋นนะคะ มีแครอท green onion shrimp น้ำปลา แล้วก็พริกไทยขาวนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วเราก็มีน้ำซุปนะคะ ใส่น้ำซุปไปค่ะ น้ำซุปแบบไม่มีโซเดียม แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ตีไข่ตุ๋นให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เทใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็นำมานึ่งค่ะ แล้วก็เร่งไฟนะคะ ขึ้นมา ไข่ตุ๋นของเรานะคะ สำหรับลูกชายค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ้นสุดกันนะคะ ของนึ่งไข่ตุ๋นค่ะ